สวัสดีครับ วันนี้ผมเจอ TikTok คนดังนะครับ คนดังมากครับ ตอนนี้ ผมทำตัวไม่ถูกเลยครับ ผมทำตัวไม่ถูกเลยครับ ตอนนี้ผมเจอ TikTok คนดังครับ
ผมเจอ TikTok คนดังครับ
ผมทำตัวไม่ถูกเลยครับ
อุ้ย อุ้ย
ว้าว อุ้ย เพื่อนๆ ผมดีใจกันหมดเลยครับ ดูครับ อู้ ทำตัวไม่ถูกครับ อู้ โอ้โห อุ้ย
คนดังอะ คุณครูเป็นดาว TikTok อะครับ
อุ้ย โอเคครับ โอ้ สวัสดีครับ ผมมาเมดเนี่ย วันนี้ผมเจอ TikTok คนดัง สวัสดีครับ